สวัสดีครับ วันนี้มา reaction เพลงเจ้าคงบ่แนมของ SOPHANA GX2 T'JAME UNO แล้วก็ BiGYAI แบกือนะครับผม จริงๆผมจะ reaction นะแหละแต่ผมไม่มีเวลาทำสักที วันนี้มีเวลาก็ มาอัดให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
โซพนานานา โซพนานานา หน้าตาจังอ้าย เจ้าคงบ่แนม โอ้ยล่ะคำแพงคงบ่แย่งให้เสียสายตา คนจนจังอ้าย เจ้าคงบ่แนมมา เจ้าคือสิแนมหาคนที่ดีพร้อมทุกอย่าง อ้ายบ่แม่นดอกผู้ดีที่มีการศึกษา แต่อ้ายเป็นลูกชาวนาที่หน้าตาบ่ค่อยดี บ่มีเงินทองและรถใหญ่ให้ใช้ให้ขี่ จากใจผู้ชายคนนี้ มีสิ่งเดียวที่อยากจะขอ
มาคบกับอ้ายได้บ่ มาฮักกับอ้ายได้บ่ สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ดี จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงา ให้สิยืนเคียงข้างเจ้า เวลาที่เจ้าโศกเศร้าไว้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เจ้าลองมาคบกัน อย่าปล่อยให้แกไปฝันอยู่คนเดียว โอ้ ที่เทม you know เอ้ยหน้าตาก็สิวผิวอายก็ดำ เห็นเจ้าเธอเดียวสมองเลยจะจำ เจ้านั้นก็ดีทุกการกระทำไอ้มักเจ้าแล้วเด้อแม่น้องก่อนคำพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้เป็นแฟนพอสิมีสิทธิ์แล้วบ่สิได้ควงแขนพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้สวมแหวนกับเจ้า เอ้ยมักหักเจ้าและแม่แก้มแดงเจ้านั้นโคและเป็นตาแพงอยากได้เจ้านั้นมานอนแยงจะเอาเจ้านั้นทุกเช้าแลง yeah ให้ได้เป็นพ่อของลูกสิดูแลสิ take care ดูแลมันอย่างดีแต่ตอนนี้ มาคบกับอ้ายได้บ่ มาฮักกับอ้ายได้บ่ สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ ดี จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงา ให้สิยืนเคียงข้างเจ้า เวลาที่เจ้าโศกเศร้าไว้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เจ้าลองมาคบกัน อย่าปล่อยให้เก็บไปฝันอยู่ค
ผมไม่ชอบบวก
น
ผมไม่ชอบลบ แต่ผมน่ะชอบคูณ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาเธอนั้นมาซูน อยากเอาเธอนั้นมาหมอนแทนหมุน เฮ้ย เอาหมุนแทนหมอน ผมอยากได้เจ้ามาเป็นคู่ก่อนนอน อยากให้เจ้าลองเป็นเมียอ้ายก่อน เพราะว่าอ้ายอยู่แก๊งลูกเคยใส่มอง ถึงว่าอ้ายนั้นสิมีลูกสอง แต่ตัวอ้ายนี่นั้นก็ใส่แต่ทอง อยากให้เจ้านั้นหันมามอง ได้ไหมจ๊ะ เอามาคบกับผมได้บ่มาหักกับอ้ายได้บ่สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ดี จะบ่เฮ็ดให้เธอต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ย จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงา อ้ายสิยืนเคียงข้างเจ้า เวลาที่เธอโศกเศร้าอ้ายก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เฮาลองมาคบกัน อย่าปล่อยให้เก็บไปฝันอยู่คนเดียว
ก็ จบไปแล้วครับสำหรับการ Reaction เจ้าคงบ่แนมนะครับ ของ SOPHANA GX2 T'JAME UNO แล้วก็ BiGYAI แบกือนะครับ ก็ตามสไตล์ของ SOPHANA เลยครับก็ beat จะมีเสียงเครื่องดนตรีที่แบบออกทางอีสานอีสานหน่อย ก็ฟังแล้วมันลื่นหูดีนะครับผม โดยรวมเพลงนี้ก็ดีมากๆครับสำหรับใครที่ฟังเพลงแบบสบายๆแรปง่ายๆฟังสบายๆฟังไม่ยากก็ แนะนำเพลงนี้เลยครับเจ้าคงบ่แนม แต่ผมที่ตลก อยู่คนหนึ่งคือ BiGYAI แบเกอรี่เห็นหน้าแกนี่ตลกทุกทีไม่รู้เป็นอะไร ก็เพลงนี้ก็ยอดวิวอยู่ที่2ล้านกว่าแล้วครับ เกือบใกล้จะ3ล้านวิว300ล้านวิวแล้วไม่ใช่300ล้าน3ล้านวิวแล้วใกล้แล้ว ก็ อยากให้พี่เขาผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆครับผม ผมก็รอติดตามเขาอยู่นะ ชอบเขาเพลงตั้งแต่เพลง น้อง ขออภัยครับ ชอบเขาตั้งแต่เพลงน้องนั่นแหละ โหสุดยอดเลย เดี๋ยวถ้ายังไง ใครอยากฟังเพลงอะไรก็เม้นไว้ข้างล่างได้เลยครับผม ถ้ามีเวลาผมจะทำให้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม